insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ชลน่านเตือน ผู้มีอำนาจอย่าเหิมเกริม จะทำอะไรต้องระวัง ชี้เลือกตั้งซ่อมลำปาง สะท้อนกระแสนิยมฝ่ายประชาธิปไตย ปัดเทียบแลนด์สไลด์ฟีเวอร์เท่าชัชชาติ บอกประเมินตัวเองตลอดเวลา สิบเอ็ด กรกฎาคม ที่พรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงการเลือกตั้งซ่อมจังหวัดลำปาง เขตสี่ ที่พรรคฝ่ายประชาธิปไตยชนะการเลือกตั้ง ว่ากรณีนี้จะเรียกว่าเป็นการแลนด์สไลด์ก็ได้ เพราะว่าผลการเลือกตั้งชนะทุกเขต ซึ่งสะท้อนชัดถึงกระแสความนิยมมาอยู่ที่ฝั่งประชาธิปไตย ไม่เฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานคร แต่ขยายขอบเขตไปถึงพื้นที่ต่างจังหวัด ทั้งนี้เป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะกับพรรคเพื่อไทยประกาศตัวส่งผู้สมัครภาคเหนือพอดี ก่อนจะมีการเลือกตั้งซ่อมหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งมองว่าประชาชนจะเทใจมาให้พรรคฝั่งประชาธิปไตยมากขึ้น ทั้งนี้พรรคเพื่อไทยจะไม่ส่งเลือกตั้งซ่อม เราส่งเลือกตั้งจริง ฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องประชาชนเขารักเพื่อไทยก็จะเปลี่ยนใจไปเทพรรคฝั่งที่รักประชาธิปไตยได้ โดยไม่มีข้อกังขา นายแพทย์ชลน่านกล่าวต่อว่ากรณีดังกล่าวสะท้อนไปถึงผู้มีอำนาจว่าไม่ว่าจะคิดอะไรออกมา สิ่งสำคัญที่สุดคือพี่น้องประชาชน เพราะพวกเขาคือเจ้าของอำนาจที่แท้จริง แม้พลังในอดีตจะไม่พอที่จะต่อสู้กับผู้มีอำนาจ แต่จากการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพและเลือกตั้งซ่อมลำปาง เชื่อว่าคะแนนเสียงที่ได้มาไม่ใช่พลังเล็กๆ ดังนั้นผู้มีอำนาจจะคิดอะไรต้องระมัดระวัง เช่น การจงใจฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ถือเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย เมื่อถามว่าการเลือกตั้งครั้งหน้ากระแสของพรรคเพื่อไทยจะแลนด์สไลด์ทำให้มีความฟีเวอร์เหมือนกรณีของนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่ากรุงเทพได้หรือไม่นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าพยายามใช้หลักฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์เป็นตัวกำหนดโดยที่ไม่ได้คิดเองทำเอง มองว่าทั้งสองกรณีมีเงื่อนไขที่ต่างกันทำให้กระบวนการวิธีการก็ต่างกัน พรรคเพื่อไทยทำการประเมินตนเองมาโดยตลอด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ